นกเข้าเพียบเลยนะครับเกาะหลังกงครับให้เกาะ เกาะหลังกง แม่ไม่เข้า เมื่อกี้จับมือเปล่าไปตวงแล้วครับ เอาแล้วเกาะขอบกงแล้ว โดนไม่ตวงให้จะซ้อนคู่ ลงไหมลงไหมต้องลงอีกตัวติดสองตัวเหมือนวันนั้นอ่ะ อ้าวหนึ่งแต้มแล้วนะครับเป็นแต้มที่สี่ หมายนี้ เมื่อตะกี้จับมือเปล่าไปตัวนะครับ อ้าว ตัวนี้ประหลอดสวนนี่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ดอกแตงนะประหลอดสวน ก็ออกไหม แต้มที่สี่นะครับนี่ ออกไม่ได้สองตัวเนี้ย <coughs> แต้มที่สี่นะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ ไอตัวที่สามครับจริงๆตัวนี้ตัวที่สามนะครับนี่จับมือนะครับตัวนี้จับมือนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ดูครับจับเอาด้วยมือเปล่าดุจัด